สลับไปดูการเมืองค่ะสำหรับการประชุมวิป3ฝ่ายมีการเคาะเวลาซักฟอกแล้วนะคะด้านศิริกัญญาเผยบอกว่าถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วรับยังเคืองคนที่ไปเจรจาได้เวลาแบบนี้มาได้ยังไง โดยที่ประชุมวิป3ฝ่ายเห็นตรงกันว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเริ่มต้นขึ้นในวันที่ 24 และ 26 มีนาคมนะคะโดยฝ่ายค้านได้เวลา 28 ชั่วโมงคณะรัฐมนตรีและพรรคร่วมรัฐบาลได้เวลาไป 7 ชั่วโมงและประธาน 2 ชั่วโมงและจะมีการลงมติในวันพุธที่ 26 มีนาคมตอนเช้าด้วยขณะที่นางสาวศิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคประชาชนบอกว่ายังยืนยันอยากให้รัฐบาลรักษาสัญญาและสัจจะที่ต้องการให้ฝ่ายค้านอภิปรายเต็มเวลาหากเวลายังไม่ครบและเลยไปก็ต้องให้ฝ่ายค้านอภิปรายจนครบเวลาเรื่องนี้ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วรวมทั้งยังรู้สึกเคืองคนที่ไปเจรจาอยู่ว่าได้เวลาอภิปราย 8 โมงถึงตี 5 มาได้อย่างไรส่วนการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลอยากให้รอฟังว่าพรรคประชาชนมีหมัดเด็ดอะไรและอยากให้ประชาชนช่วยกันติดตามต้องมีการกระจายไฮไลท์ไว้ในแต่ละวันแน่นอนแต่ยังบอกไม่ได้เพราะว่าจะมีคนเข้าไปยุ่มย่ามกับพยานหลักฐานส่วนแนวคิดดีลแลกประเทศนั้นตรงประเด็นว่าประเทศต้องสูญเสียอะไรเท่าไหร่กับการที่นายกรัฐมนตรีเข้าสู่อำนาจเพื่อให้บิดาได้กลับมาบ้านผลประโยชน์ถูกใช้ต่อรองทำให้ต้องสูญเสียโอกาสไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ชมภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์สุดมันแบบราคาสบายกระเป๋า ลูกค้า AIS 59 บาทต่อเดือน ลูกค้า True d t a c 89 บาทต่อเดือน คอหนังต้องไม่พลาด